อย่าไปฟังอะไรที่เขาพูดโดยไม่รู้หรือรู้ไม่ลึก โอ้ยถ้าจะดึงหน้ามันต้องดมยาสลบต้องนอนมันจะไปนอนทำไมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่มันมียาใหม่ๆอ่ะ เป็นหมอเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะไปว่าไปอะไรแต่อยากสอน เพราะฉะนั้นหมอนี่เป็นพันๆนะแต่ทำเกี่ยวกับการล็อกเนี่ยคนละเรื่องนะ อันนี้ผมให้รู้ลึกๆอย่ามาคิดว่าหมอคนไหนคนนู้นคนนี้ทำไม่ถึง SMAS ไม่ได้ล็อก SMAS สอนคราวนี้ก็เท่ากับสอนหมอที่ หลายท่านนะอยากมาเรียนกับผมผมก็สอนให้ผมสอนให้ไปไม่ถึง100 คนหรอกนะเพราะฉะนั้นหมอนี่เป็นพันๆนะแต่ทำเกี่ยวกับการล็อกเนี่ยคนละเรื่องนะการดึงหน้าด้วยเย็บวิธีลิฟต์ก็คือเย็บแบบลิฟต์แต่อันนี้เย็บแบบล็อก แล้วผมก็บอกโอ้ยถ้าจะดึงหน้ามันต้องดมยาสลบแล้วต้องนอนมันจะไปนอนทำไมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่มันมียาใหม่ๆอ่ะฉีดให้หลับสบายแล้วผมก็ให้เขาหลับแล้วผมก็แต่งนี่ผมทำจริงๆอ่ะ ไม่ถึง2 ชั่วโมงแต่ว่าวิธีทำเนี่ยอ้าวดูนี่เป็นตัวอย่างหน้าคนเนี่ยนะเวลาเปิดแผลเข้าไปเนี่ยพอเปิดฟาบเข้าไปต้องไปเจอไอ้แผ่นขาวๆทั้งแผ่นเลยเนี่ยแต่จริงๆเราทำนิดเดียวนะ นี่คือแผ่น SMAS ไอ้นี่คือไขมันไอ้นี่คือผิวหนังมันจะไม่ถึง SMAS ยังไงผมจะต้องดึงแล้วก็มายึดกับ SMAS ก็หมายความว่าตัวล็อกเนี่ยก็คือตัวฝังเสาเข็มที่อื่นจะฝังไม่ฝังไม่รู้แต่ธีรพรใช้ล็อกล็อกก็คือตอกเสาเข็มตอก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 จนมันยึดอยู่แล้วถึงค่อยๆแต่งแผล ได้ความรู้แล้วอยากจะเลือกไปทำกับหมอคนไหนที่เขารู้จริง ก็เลือกไปทำนะถ้าเขารู้ ระดับลึกเขาก็จะทำได้แข็งแรงถ้ารู้ระดับตื้นรู้ไม่พอเขาก็ทำอีกระดับหนึ่ง